โอเค แคปแล้วไปไปเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ จะบอกว่าเพื่อนอิจฉาเรา
แล้วคนแล้วคนไปด้านหลังค่ะ
อันนี้นะคะ
มันมองไม่เห็น
แซงไม่แซงก็ได้อยู่ข้างหลังก็ได้
อ่ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจ
F อันนี้ก็ได้
นี่นะคะ
ก็สวย
F อันนี้ด้วยเหรอคะ
ด้วย F เลยค่ะ
อาติ๋วอาติ๋วโพสอาติ๋วต้องโพสด้วยอย่างนี้ อะไรอย่างนี้
มันสั่นอยู่
น่ารักทุกคนหนุ่มนั้น F แม่ติ๋วห้าร้อย
F แม่ติ๋วห้าร้อย
แคปอาติ๋วเลย
แก้ตรง
อย่าไม่ต้องถอดอย่าถอดตรงนี้อย่าถอดตรงนี้
วันนี้มีกิจกรรมอะไรกันครับแม่ครับ
กิจกรรมวันนี้แหละคะ
มีกิจกรรมสังสรรค์
สังสรรค์เกิดอยากจะกิน
เตรียมอนุบาล
เห็นบรรยากาศไหมคะ เห็นชุดที่เขาใส่ไหมคะ อันนี้ก็บอกใบ้ได้แล้วค่ะว่าเนื่องในอะไรค่ะ ปีหนึ่งเนี่ยเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งทุกคนรอคอยอยู่แล้วก็เนี่ยคราวนี้เราขายเสื้อผ้า
โยนกินน้ำผลไม้แก้
เอากินน้ำองุ่นค่ะ เพื่อนลินน้ำองุ่นให้กินค่ะ เพื่อสุขภาพกินน้ำผลไม้ เอาชุดมาขายกี่ชุด
เอามาขายโอ้โหบอกบอกไม่ได้ประมาณสี่สิบห้าชุด
วันนี้มีอะไรกินบ้างครับ
มีส้มตำมีปู
ข้าวเหนียว
ไส้อั่วไก่ทอด หมูทอดลาบคั่ว น้ำพริกหนุ่ม
ทั้งหมดนี่ส่งตรงมาจาก
เชียงใหม่
เชียงใหม่
วันนี้เราจะมีปาร์ตี้คริสต์มาสนะคะ แล้วเราก็จะไลฟ์สดขายเสื้อประจำปี ซึ่งทุกคนรอคอยแล้วก็ถามมาเยอะมาก แต่นี่คือยังไม่บอกใครเลยนะ ยังไม่บอกคนดู บรรยากาศตอนนี้ก็เขียวแดงรู้สึกว่าเราแดงไม่พอโอ๊ตป้าป้าพี่ระเบียบนะคะ
เขียวแดง thank you thank you
เขียวนี่ไงแดงนี่ไง
แต่แดงแบบว่าสีสีเข้มไปหน่อยเข้มแบบจนเป็นชมพู คือวุ่นวายเรานั่นแหละก็วุ่นวายตามโอเคอันนี้ได้ไหมคะ ตอนแรกเห็นชุดแม่บอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนละก็เลยต้องหาอะไรเขียวๆมา
เพื่อนชื่อเพื่อนชื่อจำเรียงนั่งอยู่บนเสลี่ยง
อร่อยมากเลยค่ะ
ค
เนี่ยเป็นเป็นคำรบที่สามแล้วที่ป้าแต๋วพูดแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะอัดเทปไปแล้ว
เรื่องอะไรครับแม่
ก็เนี่ยไอ้เนี่ยหมูนี่แหละ หมูนี่แหละ พอบอกเป็นหมูเชียงใหม่เขาก็ถามว่าพี่แต๋วไปเชียงใหม่มาเหรอพี่แต๋วบอกไม่ใช่ เริ่มต้นใหม่พอพี่แขกมาปั๊บก็พี่แต๋วพี่แต๋วไปเชียงใหม่มาเหรอเริ่มใหม่ ตอนนี้กอบสุกมาก็เริ่มใหม่อีก
อาหารเหนือเราได้มาจากไหนครับ
อาหารเหนือนะคะได้มาจากเชียงใหม่
มายัง
ไงแล้วเมื่อกี้พี่แต๋ว
ชิ้นทอดนี่อร่อย ได้มาจากป้าแต๋วเอามา ส่งมาส่งมาได้ฟังเข้าใจแล้วว่าส่งมา อ้าวเออป้าแต๋วไม่ได้ไปเที่ยว
ปีนี้นี่คุณป้าก็ร่วมวงด้วยนะคะ ปีที่แล้วนี่ก็คือแบบว่านั่งเขินอยู่ ปีนี้นี่กลมกลืนปกติค่ะ เราก็จะออกนอกบ้านไปหาที่เที่ยวที่กินใช่ไหม แต่ว่าเอาจริงอะในบ้านก็มีความสุขได้ไม่แพ้กันนะคะ บรรยากาศก็ปีละครั้งก็จะมารวมกัน แต่จริงๆก็บางทีก็มาทำกับข้าวที่บ้านกินกัน แต่ไม่รวมตัวกันเยอะขนาดนี้ อยากจะบอกว่าแบบเออปีหนึ่งอะผ่านไปเร็วมากนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่าปี แต่ละปีอะจะเกิดอะไรขึ้น เศรษฐกิจจะดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้เรายังคงรอยยิ้มและมีความสุขไว้ด้วยกันไปตลอดนะคะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็สมปรารถนา สมใจนึกบางลำพู เอ้ยไม่ใช่ สมใจนึก <laughs> ร่ำรวยแข็งแรงค่ะเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ
ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ปีใหม่นี้นะคะขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆ งานการรื่นไหลทั้งทุกสิ่งทุกอย่างสมความปรารถนานะคะ
มีความสุขนะคะ คนไทยมีความสุขทุกคนค่ะ
รับพรค่ะสาธุคนไทยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกท่านเจริญทั้งคุณสมบัติเจริญทั้งทรัพย์สมบัติเจริญทั้งงานการทุกอย่างที่ทำเจริญก้าวหน้าด้วยดี Happy New Year ค่ะ Merry Christmas ค่ะ
ปีใหม่นี้และทุกๆปีตลอดไปเลย ร่มเย็นเป็นสุข ครอบครัวสุขสันต์เฮงเฮงรวยรวยทุกคนนะคะ
อะไรที่ยังไม่ใช่เวลาเนี่ยนะ ปากยังไม่ได้ทาเลยเนี่ยสีซีดหมดแล้ว
นี่แดง
ซีดมากเลยซีดมากเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไป Merry Christmas Happy New Year ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว เย้ สวัสดีทุกคนค่ะ ปีละครั้งใครที่ถามว่าแม่ ๆ จะมาไลฟ์
มาแล้วค่ะ
ชุดสวยๆ กันเมื่อไหร่นะคะเขายังไม่คริสต์มาสแต่เราจะคริสต์มาสก่อนเลย
จ้าเอ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา Jingle Bell กันนะคะธีมเขียวแดง นี่เขียว นี่แดง ตรงนี้เชือกผูกคอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้พบกันตั้งนานเลยคิด
ปีละครั้ง ปีละครั้ง
โอ้โหปั๊บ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 
โอ้โห โอ้ย อันนี้มันไม่ใช่หมวกนะ มันคือมันคือต้นคริสต์มาส
ก้อยเขาเป็นอะไรครับแม่
เป็นบ้า เด็กอย่าซนกันนักหนาได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านไม่เห็น อ่านไม่เห็น
เด็กซนมากเลยค่ะ
อ่านไม่เห็น
ขอโทษนะขอโทษแทนเด็กด้วยนะ
อ่านไม่เห็น
เขาเป็นคนบ้าค่ะ น่ากลัวมากเลย
ลิปสติกเนี่ยมันไม่ต้องทาขึ้นไปถึงใต้จมูกนะไหนนั่นน่ะตรงนั้นอ่ะ
ชุดแรกที่จะขาย นี่ค่ะ ชุดนี้ค่ะ ชุดแรกที่จะขาย
ก่อนนะคะคลิปหน้าจอบ้านได้เลยส่งไปได้เลย
ต่อคิวต่อคิว ต่อคิวขายชุดนี้
แล้วก็ตรงข้างหลังเป็นซิปนะคะ
นี่เขาไม่ได้เรียกชิงเขาเรียกความไว
ร้อยเฮ้ยนี่สวยแล้วก็แบบเป็นภาพ
สวัสดีค่ะ
โอเค แคปแล้วไป ไปเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้ว
จะบอกว่าเพื่อนน่ะอิจฉาเรา
แล้วคนแล้วคนไปด้านหลังค่ะ
อันนี้นะคะ
มันมองไม่เห็น
แซง
ไม่แซงก็ได้อยู่ข้างหลังก็ได้
อ่ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจ
ใช่อยากจะเอฟผ้าถุงของป้าบังเอิญป้าอยู่กรุงเทพไม่รู้ผ้าถุง
ชุดนี้เอาไหมคะ
ป้าจ๋าป้าจ๋ามานี่เออนี่
อาก้อยต้องให้เปอร์เซ็นต์นางแบบนะคะ
ไม่ไม่จะบอกเขาบอกเสื้อในกอมนมนิดนึงนะ ภาษาไทย
เออถามหน่อยกอมนมแปลว่าอะไรคำว่ากอมนม
หัวมากนี่พี่แขกรอ เอฟ อยู่นะคะรอ เอฟ อยู่รอ เอฟ อยู่
พี่นิตยา อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่คะอี
ซื้อมาพันห้า
อันนี้ได้ทั้งชุดเลยนะคะพี่พี่ F ชมพูหกร้อยอ่ะฝากคุณป้าถือก่อนอ่ะเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยพอ
เขาบอกให้หันหลังให้ดู
นี่หันหลังให้ดูหน่อย
อ๋อหันหลังเสื้อ
หันหลังค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
F
F อันนี้ก็ได้
นี่นะคะ
ก็สวย
F อันนี้ด้วยเหรอคะ
ด้วย F เลยค่ะ
แล้วอาติ๋วจะใส่อะไรอ่ะอาติ๋วอาติ๋วโพสอาติ๋วต้องโพสด้วยอย่างนี้ อะไรอย่างนี้
มันสั่นอยู่
น่ารักทุกคนหนุ่มนั้น F แม่ติ๋วห้าร้อย
F แม่ติ๋วห้าร้อย
แคปอาติ๋วเลย
แก้โดน
อย่าไม่ต้องถอดอย่าถอดตรงนี้อย่าถอดตรงนี้
ก็มีคนถอด F ไปแล้วจากที่ใส่มา
ขวานได้แล้ว
ยังเป็นรอยอยู่เลย
สวัสดี
วันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่าน
ลืม
ร้อง เลิกยามนี้เป็นปีชื่นชม ตาสุขสมนิยมยินดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเป็นปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่นะคะ
ความสุขมากๆค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่พา